สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท RDD Car Center ครับ สาขาบางนานะฮะ เป็นบริษัทรถเช่าหมดสัญญาเนาะของอาคเนแคปิตอลครับนะครับ โอ้โหนะฮะ ขายกันจนหมดลานเนาะ ขายกันจนหมดลานนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ ก็คือรถทุกอย่างถ้าจอดที่นี่แล้วทุกอย่างคือแท้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมลานไว้แล้วเพื่อที่จะรองรับรถชุดใหม่นะครับ ชุดที่เราเห็นกันนี่คือขายหมดแล้วนะครับ ถูกขายหมดแล้วเนาะ ถูกขายหมดแล้วนะครับ ก็สิ้นเดือนนี้รถชุดนี้ก็จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคือตอนเห็นแล้วก็ต้องรีบมานะครับ เพราะว่ามันเป็นบริษัทรถเช่าหมดสัญญาที่คนซื้อไปความน่าเชื่อถือมันเยอะมากๆนะครับ รถมือสองถ้าจะไปดูอย่าลืมรถเช่าครับนะครับ รถเช่าเป็นรถอะไรที่น่าใช้มากๆนะครับ ผมก็ได้แต่ให้ข้อมูลเนาะแล้วก็แนะนำนะฮะอยากให้ทุกคนได้ใช้รถดีๆ โดยที่ไม่ต้องไปถูกปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซื้อก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้เก็บเคลมให้เหมือนรถมือสองทั่วไปที่ไปตั้งหน้าร้านเลย สิ่งที่เราจะได้คือเราเห็นสภาพเรียวๆไปพร้อมกันนะครับ แล้วเราค่อยไปเก็บสีนะครับ สบายใจกว่าเยอะนะครับ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งครับ เอารถไปแล้วก็ไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมด เพราะรถทุกคันเนี่ยถูกการเช็คระยะแล้วก็ต้องเข้าศูนย์ทุกระยะด้วย อันนี้คือข้อดีของรถเช่าครับ ห้ามกติกาเขาต้องเข้าศูนย์ทุกระยะครับ เราเป็นรถป้ายแดงทั้งหมด แล้วก็มาทำให้ชุดกลุ่มผู้เช่าได้เช่ากัน กลุ่มบริษัทต่างๆ หน่วยงานต่างๆ ได้เช่ากันนะครับ รถมันเลย มีประวัติที่ชัดเจนนะครับ เวลาจะซื้อรถมือสองก็อย่าลืมมาหาดูรถเช่าแล้วกันเนาะอ่ะนะครับ ก็วันนี้คัดมาให้ 3 คันนะครับ ก็ถ้าซื้อทันก็มาซื้อนะครับ แล้วก็คลิปออกไปแล้วก็ลองดูนะครับว่าติดต่อเข้ามาครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็รอดูกันไปนะครับ เอาให้มันถูกใจแล้วค่อยว่ากันเนาะอันนี้จะเป็น 3 คันครับ ก็เอามาให้ได้รับชมกันเนาะแล้วแต่คนว่าจะชอบแบบไหนแล้วก็อยากใช้งานแบบไหนนะฮะส่วนตัวคันแรกเลยนี่จะเป็น Toyota Altis ครับนะครับเป็นตัว 1.6G แล้วใครที่ชอบประหยัดแล้วก็ชอบในเรื่องของแก๊ส CNG มาเอาคันนี้ไปนะ เลขไมล์น้อยมากไมล์ 80,000 เองได้เป็นปี 20 นะครับ ส่วนคันที่ 2 นี่จะเป็นหัวเดี่ยวครับนะครับ พร้อมกับตู้หลังคาทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยราคา 200,000 กับอีก 9,000 บาทเองถูกมากได้เป็นปี 17 ไมล์150,000มั้ง150,000หรือ190,000ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ประมาณ190,000แล้วกันเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูพาไปดูพร้อมกันนะครับ ส่วน คันที่ 3 นั้นจะเป็นแคปครับสำหรับคนที่อยากใช้เป็นเกียร์ออโต้ก็คือคันนู้นเลย เลขไมล์น้อยมากเลขไมล์ 80,000นะครับแล้วก็ได้รถปีใหม่ด้วยอ่ะนะครับทั้ง 3 คันนี้นะครับก็ ต่างกลุ่มการใช้งานนะครับแล้วก็ใครสนใจคันไหนก็ทักมาหาบอลได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ0942495297 เนาะอ่ะไปดูกันนะครับไปดูแบบละเอียดละเอียดกันว่ารถแต่ละคันเป็นไงบ้างนะครับเชื่อมั่นได้เลยครับว่ารถทุกคันผ่านการ maintenance มาทุกคันแล้ว ผมจะเน้นย้ำประจำครับนะครับ เพราะว่าถ้าพี่ไม่เอาคือรถทุกคันต้องบอกเลยว่ามีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นพ่อค้าแล้วก็ลานประมูลนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเราเห็นก่อนเราก็สามารถมาซื้อก่อนได้นะครับ เพราะว่า โกดังของเรานะครับ มันจะถูกหมุนเปลี่ยนถ่ายอยู่ทุกเดือนนะครับ ทุกๆเดือนอันนี้ก็เตรียมรองรับรถชุดใหม่แล้วนะครับ เป็นของหน่วยงานต่างๆนะครับ ชุดนั้นที่เราเห็นกันก็หมดแล้วยิ่งรถตู้นี้ยิ่งไม่มีเลยนะครับ ช่วงนี้รถตู้ฮอตมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับสิ้นเดือนนี้ก็ว่าจะลงแล้วเนาะอ่ะไปดูรถกันดีกว่า คันแรกครับ Toyota Altis ครับนะครับ ในตัว 1.6 ตัวท็อปก็คือตัว G นะครับ ติดแก๊ส CNG ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแบบเดิมๆทั้งหมดเนาะเดิมๆทั้งหมดครับฝากระโปรงเนาะเดิมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ซื้อสดเราก็ไม่ต้องมาเสียแวดแล้วนะครับ สุดท้ายนะตรงรถชุดนี้ก็จะไปอยู่เต็นท์มือสองทั้งหมดนะครับเขาก็ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เก็บงานต่างๆ เพื่อที่จะไปตั้งหน้าร้านนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันคือเบื้องหลังของรถมือสองทั้งหมดแล้ว เราผลิตได้ 23,000 คันนะครับเพราะฉะนั้นใครจะมาดูรถรีบมาดูก่อนที่จะไปอยู่หน้าร้านแล้วก็ราคาถูกอัพขึ้นไป เพราะว่าเขาทำสวยแล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าตอนนี้รถยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ทุกอย่างมีใบเคลมให้หมดนะครับ เราก็เสียแค่ค่า XF อย่างเดียวเนาะแล้วก็ซื้อสดไม่เสียแวดนะครับ แล้วก็เสียค่า XF นะครับ แล้วก็ค่าโอน 2,700 เท่านั้นเองเนาะจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้ครับนะครับ แต่หลักๆที่นี่ 80% ครับ ซื้อสดทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตลาดของพ่อค้านะครับ เป็นตลาดของพ่อค้า เพราะฉะนั้นก็เราจะได้เห็นรถไปพร้อมกันเร็วๆพ่อค้าเขาเห็นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วเขามีทีมงานของเขาครับ จัดการในเรื่องของเก็บเคลมงานประกันทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่เขาจะไปตั้งขายนะครับ แล้วก็ราคามันก็ต้องกระโดดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของเขานะครับ เพราะว่าเขาก็มีค่าพนักงานค่าอะไรต่างๆ นานานะครับ ค่าทำรถค่านู่นค่านี่มันคือเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ถูกใจตรงไหนก็ไปซื้อตรงนั้นเนาะว่ากันเนาะอ่ะไปดูครับกับรถ CNG ครับคันนี้ เครื่องก็ยังแห้งๆอยู่ไม่ยงไม่เยิ้มอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเราไม่เอาก็จะมีคนอื่นมาเอานะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับ ก็ตามสภาพแบบนี้เลย แต่เรามีหลังร้านที่แน่นปึกนะครับ มีอู่ใบคงใบเคลมอะไรเรียบร้อย แต่เราต้องเห็นรถเรียวๆไปแบบนี้เพื่อความสบายใจของเรา สิ่งที่ได้ไปเครื่องดีแน่นอน เพราะผ่านการ maintenance มาทุกอย่างแล้วช่วงล่างดีแน่นอนเนาะผ่านการ maintenance มาทุกอย่างแล้วจนมาจอดนะตรงนี้ อันนี้คือรถเช่าที่หมดสัญญาก่อนที่จะไปขายตามหน้าร้านต่างๆนะครับไปดูรอบๆกันกับรถหน่วยงานเนาะรถหน่วยงานนะครับ สภาพน่าใช้ครับบอกเลยว่ารถหน่วยงานใช้ดีมาก แล้วก็สภาพดีมาก แล้วก็ ผ่านการเอกสารอะไรชัดเจนหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้คือเจ้า Toyota Altis นะครับไปดูภายในกันนะฮะ 1.6 G ตัวท็อปแล้วของ 1.6 ดูคอนโซลนี่ไม่มีริ้วรอยอะไรต่างๆเลยการใช้งานนะครับสวยมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับเก็บงานมันก็เหมือนรถใหม่แล้วมันคือเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเราจะไปด้วยกันแบบนี้แล้วก็เข้าใจบทบาทของรถมือสองต้องเข้าใจให้ได้ถ้าไม่เข้าใจก็ไปหาซื้อตามหน้าร้านได้นะครับผมก็มีหน้าที่แค่ชี้แจงว่าการซื้อรถมือสองเป็นยังไงแล้วทำไมถึงพูดได้ชัดเลยเพราะว่าผมรู้อยู่ว่าตั้งแต่ป้ายแดงแล้วเรามีแอดมินอยู่แล้วก็การดูรถทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ผ่านแอดมินทั้งหมดว่ารถคันนี้เป็นทำไมถึงไม่เข้าศูนย์นู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นคือรถทุกคันในรถเช่ากติกาต้องเข้าศูนย์ทุกคันเคลียร์นะครับอ่ะสวยๆแบบนี้คันนี้ก็ได้เป็นปี 20 นะครับแล้วก็กุญแจก็เป็นแบบ smart keyless แล้วนะครับเป็น smart keyless แบบนี้เนาะนะฮะตัวเกียร์เองเป็นเกียร์ออโต้แอร์เย็นฉ่ำแบบนี้นะครับระบบเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์แบบ ระบบแอร์แบบออโต้เนาะมีจอตัวนี้ก็จะเป็นจอแบบเขาเรียกว่า3 ดินเนาะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ push start แล้วนี่แบบนี้ พวงมาลัยสำหรับรถปีรถอัลติสเนี่ยเป็นทุกคันนะเป็นแบบนี้ทุกคันนะครับแต่สามารถเก็บได้นะครับเก็บงานได้มันอาจจะบางมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าทั้งล็อตเลยเป็นหมดเลยเนาะแล้วก็เลขไมล์น้อยมากแล้วไมล์ก็ต้องเป็นไมล์แท้ด้วยรถใช้ไปแค่ 80,210 กิโลเองนะครับแล้วก็ภายในเอี่ยมๆมากนะครับระบบไฟฟ้า cruise control มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะเอี่ยมๆแบบนี้ข้างนอกเดี๋ยวจัดการให้ครับไม่ยากเนาะกับราคานี้ครับนะครับ 442,000 บาทเนาะ 442,000 บาทครับเราก็ ซื้อสดก็ไม่เสียแวดแล้วนะครับแล้วก็ป้ายแดงก็ 800,000 กว่าบาทเนาะก็ราคาคุ้มๆแบบนี้เนาะก็เทียบกับราคากับสภาพรถที่มันมั่นใจขนาดนี้นะครับก็น่าซื้อเนาะน่าซื้ออ่ะนะครับกับ Toyota Altis ครับใครอยากได้ก็ทักมานะครับแล้วก็เดี๋ยวบอลให้ รายละเอียดไปนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก็เดี๋ยวเก็บรูปไว้ให้เนาะอ่ะต่อมาครับกับเจ้าตัวหัวเดี่ยวแล้วกันเนาะปี 2017 คันนี้อยู่ขายอยู่ 209,000 เอง 209,000 นี้ถูกมากรถเพิ่งเข้าด้วยนะครับก็ใครเห็นก่อนก็ทักก่อนแล้วกันนะฮะใครเห็นก่อนทักก่อนล็อกรถไว้ก่อนเพราะรถมีคันเดียวนะครับถ้าไม่ทันคือไม่ทันนะครับก็อย่ามาว่ากันแล้วกันเนาะอ่ะนะครับรายละเอียดก็เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยนะครับรายละเอียดก็อ่ะเดี๋ยวพอดีว่ามีลูกค้าเข้ามาดูก็ให้ลูกค้าดูก่อนเนาะอ่ะนะครับคันนี้จะเป็นเจ้าตัวเชิญเลยครับพี่ เจ้าตัวหัวเดี่ยวนะครับเราก็มาต่อกันที่แคปก่อนเนาะแคปตัวนี้จะเป็นแคปเกียร์ออโต้ครับนะครับแล้วก็ได้เป็นปีใหม่ด้วยปี 2021 เนาะปี 2021 ครับนะครับรถเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่ทำอะไรต่างๆเลยนะครับมาจอดแล้วก็แบบนี้เลยเพื่อที่จะเราจะได้เห็นไปพร้อมกันว่ารถมันเป็นอะไรบ้างเห็นปะ เนี่ยมีไฟตรงไฟแตกเนี่ยเห็นปะมันเขียนไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรถเนี่ยพอเข้ามาแล้วเราจะมีทีมงานตรวจสอบว่ารถเป็นอะไรบ้างแล้วเราก็จะทำเป็นใบเคลมนะฮะใบเคลมแล้วเราก็จะเคลมให้เพราะฉะนั้นคือรถทุกคันนะ4 ปี 5 ปีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีรอยอะไรพวกนี้เลยแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เนาะยากมากนะครับเพราะฉะนั้นคือเราต้องเข้าใจแล้วก็เคลียร์ให้ได้เพราะเราขายตามสภาพเพราะราคาเราดีแล้วกันเนาะเนี่ยนะครับร่องรอยการใช้งานนะรถ4 ปี 5 ปีเนี่ยแต่มันมีใบเคลมให้วงกลมก็ผมจัดการให้หมดแล้วไม่ต้องห่วงเนาะไม่ต้องห่วงถ้าตรงก็ตีสวย นะครับสวยมากนะครับไม่เป็นสนิมแล้วก็เคลียร์ใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเวลาล้างแล้วเราปั่นเราเก็บทำความสะอาดนะแจ๋วเลยนะครับสำหรับตัว แคปนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยได้เป็นปี 21 เนาะแล้วหลังคาแคลิบงแคลิบอยเนี่ยเราให้ไปแบบนี้เลยไม่ต้องไปทำใหม่สำหรับคนที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับหลังคาแคลิบอยไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มครับนะครับทำไว้ให้แล้วเอาไปก็ สตาร์ทขับได้เลยเนาะเพราะว่า เรา maintenance มาทุกอย่างแล้วนะครับทุกระยะศูนย์ที่มันต้องทำอะไรเราทำมาหมดแล้วนะครับคันนี้น่าใช้มากๆแล้วก็เหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ อยากได้เกียร์ออโต้นะครับแล้วเก็บสีแล้วมันจะสวยมากบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานของรถมือ2เป็นสภาพนี้ทุกคันไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านต่างๆก็เป็นสภาพนี้นะครับแต่บางคันรถบ้านอย่างรถผมอย่างเงี้ยผมไม่เคยเข้าศูนย์เลยแต่รถเนี้ยเข้าศูนย์หมดนะครับเขาพอรถออกจากตรงนี้แล้วเขาจะไปทำอะไรผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วผมยืนยันทุกอย่างครับว่าทุกอย่างคือชาร์จหมดแล้วก็ขายแบบนี้เลยเนาะเคลียร์นะอ่ะนะครับแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยปี 2021 นะครับขายในราคา 412,000 บาทนะคันนี้นะครับ 412,000 บาทนะครับก็สภาพนี้เลยสวยๆแบบนี้กิ๊บๆเลยนะครับแล้วรถเดิมทุกจุดนะฮะรถเดิมทุกจุดนี่หัวน็อตเนี่ยดูง่ายๆเลยไม่เคยขยับไม่เคยแกะทำสียังไงก็ไม่มีทางที่จะเหมือนครับบอกเลยครับเดิมคือเดิมเนาะแล้วก็ถ้าฝากระโปรงเงาข้างในเงาเนี่ยคือผิดปกติแหละนะแต่บางคนเขาบอกโอ้ยรถยังสวยเลยอย่างเงี้ยแต่เขาทำสีมาหมดแล้วพอทำสีเขาก็มองว่าดูรถสวยนะฮะแต่ถ้าสำหรับคนที่มันก็เหมือนพระเก่าอะนะเนี่ยมันต้องดูตามองค์ตามคาเนี่ยถ้าเงาเนี่ยคือเขาทำสีใหม่นะครับก็อย่าไปให้คนอื่นหลอกนะครับมาให้ผมหลอกง่ายกว่านะมาให้ผมหลอกง่ายกว่านะครับเพจเพิดนะครับชัดเจนเนาะอันนี้คือเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้อะนะฮะสำหรับใครอยากได้คันนู้นก็ทักมาแล้วกันนะคันนี้หัวเดี่ยวราคาดีมากเลย 200,000 กับอีก 9,000 บาท 209,000 เลขไมล์ก็ 190,000 แล้วกันนะคันตะกี้นี้คือ 80,000 เนี่ย เลขไมล์190,000นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะตู้เตอร์ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ราคา 200,000 กับอีก 9,000 ถ้าอยากได้ทักมานะครับแล้วก็มีเก็บเคลมนิดๆหน่อยๆนะครับพอเก็บสภาพแล้วก็เฟี้ยวเลยบอกเลยว่ารถจบแน่นอนเนาะรถจบแน่นอนอ่ะปี 2017 ครับหัวเดียวคันนี้นะฮะแล้วก็หลังคาสูงนะครับหลังคาสูงแบบนี้นะครับพี่ๆเขาก็กำลังดูอยู่ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยเห็นปะเพราะฉะนั้นคือรถมันมีแค่คันเดียวนะครับเราหาโอกาสที่บอกว่าพอคลิปลงไปแล้วก็จะอาจจะมีคนที่จองไปแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเรามีเยอะมากนะครับก็ที่ทำไปก็เพื่อที่จะสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็การซื้อรถมือสองก็รถเช่าน่าซื้อที่สุดแล้วนะครับอย่าไปตามเต็นท์ตามต่างๆมันมีทั้งเต็นท์ดีแล้วก็ไม่ดีเนาะก็ไม่ได้ว่าโดยรวมนะครับเพราะฉะนั้นคือทางเต็นท์เราก็รู้จักเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดของพ่อค้านะครับพ่อค้าทั้งหมดเลยเนาะอ่ะฝากไว้เท่านี้ครับกับบอลพระนครครับนะครับบริษัทรถเช่าของ RDD Car Center ครับอัคเนแคปิตอลครับนะครับใครอยากได้รถอะไรก็ทักมาชุดนี้รถตู้นะครับก็ถูกจองไว้หมดแล้วถูกขายไว้หมดแล้วนะครับแต่ก็เพียงแค่ยัง ไม่ได้มาเอารถนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาเอารถแล้วนะครับอันนี้ก็พ่อค้านะครับยกไปหมดเลยก็น่ารักมากๆนะครับก็รถจะออกไวมากนะครับสำหรับบริษัทรถเช่าราคาดีครับแล้วก็ซื้อสดก็ไม่มีแวดแล้วเนาะไม่มีแวดแล้วอ้าวฝากไว้ด้วยครับใครอยากได้รถอะไรก็ทักมาครับแล้วก็เดี๋ยวดูไว้ให้นะฮะก็ 0942495297 ครับนะฮะ 0942495297 ครับนะครับกับบริษัท RDD Car Center สาขาบางนาเราอยู่ติดกับ ไบเทคบางนาเลยนะฮะใครจะเข้ามาก็ทักทายกันเข้ามาโทรมาได้เลยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับนะครับกับรถเช่าหมดสัญญารถมือสองที่ผลิตได้ทีละ 23,000 คันนะครับซึ่งบางคนก็ยังไม่รู้เราก็จะมาทำให้รู้จักรถเช่าคืออะไรแล้วก็สงสัยยังไงก็ทักมาแล้วกันเนาะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ